สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เอาละค่ะชาววันศุกร์เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานเปิดดวงพร้อมๆกันก่อนนะอ่าขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์นะคะ เกิดการต่อยอดในสายสว่างบุญใด ก็ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนานะคะ ขอพลังแห่งครูสถิตกับการทำนายในครั้งนี้ค่ะ เรามาดูห้าใบแรกที่เป็นตัวตนของคุณกันในเวลานี้นะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ Temperance ค่ะ The Tower ค่ะ ราชินีถือถ้วย และไพ่สิบไม้เท้านะคะ เขาบอกชาววันศุกร์ในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าผ่านหลายๆสถานการณ์มาแล้วทำให้เรารู้สึกเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจธรรมะมากขึ้น เข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตมากขึ้นนะคะ และในขณะเดียวกันก็คือเหมือนกับว่าเรามีพลังของการเปลี่ยนแปลง การปรับตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนเป็นลักษณะของการเติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะเป็นตัวช่วยทำให้เกิดคำว่าเอางานเอาการนะคะ หรือคำว่าได้รับโอกาสหรือช่องทางหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็ต้องบอกว่าเราอาจจะผ่านช่วงเวลาการพักพอพอสมควรแล้วนะ ตอนนี้เริ่มปรับตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการปรับตัวอีกสักนิดนึงนะคะ ประมาณช่วงต้นพฤษภาหรือว่าช่วงปลายๆเมษายนนี้นะคะ จะเริ่มลงตัวประมาณสักสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภานะคะ ที่จะต้องมีคำว่าเอางานเอาการเพิ่มมากขึ้น ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนกับมีแผนมีแผนมากขึ้น แต่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะ คุณต้องเอ่อไพ่ขึ้นเตือนอย่างนึงค่ะ จะรู้คนเดียวไม่ได้นะ ต้องมีการปรึกษา มีการบอกกล่าวกับคนที่เราร่วมงานร่วมชีวิตหรือคนที่อยู่รอบข้างเรานะ เพราะว่าไพ่ก็ยังขึ้นเตือนเกี่ยวกับชาววันศุกร์บางคนที่บางทีคิดอะไรอยู่ในใจคนเดียว หรือบางครั้งทำอะไรเนี่ยมีแผนการอยู่ในใจ แต่ว่าบอกกระทันหันบอกฉุกละหุอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นปัญหาได้นะคะ แล้วก็ตัวดวงตัวไพ่อะค่ะยังมีในเรื่องของภาวะโรคเก่าโรคเดิมนะอันเช่นลักษณะเป็นไมเกรน ความดันในช่วงนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการนอนการพักผ่อนนะคะ หรือในเรื่องเกี่ยวกับสายตานะ แล้วก็อาจจะมีพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของความร้อน ความร้อนอาจจะเป็นเหตุทำให้เหมือนกับว่าเกิดในเรื่องของแบบ ความดันอ่าไมเกรนอะไรเงี้ยลักษณะแบบนี้นะคะแต่ว่าในตัวดวงตัวไพ่ในช่วงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์จิตใจค่อนข้างแข็งแรงและค่อนข้างดีค่ะแล้วก็บวกกับพลังงานขึ้นมาเหมือนกับว่ามันผ่านจุดอะไรที่เรารู้สึกต้องปรับสภาวะปรับอารมณ์นะโดยชอบชอบอย่างหนึ่งคือพลังงานขึ้นมาว่าเป็นลักษณะของการที่แบบขับเคลื่อนด้วยพลังของธรรมะหรือว่าความเป็นจริงของชีวิตนะคะความวิตกหรือความกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างลึกๆยังมีอยู่แต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายก็ทำใจได้แล้วก็หรือว่าเข้าใจหรือท้ายที่สุดอะค่ะสามารถที่จะแบบเขาใช้คำพูดว่าปรับตัวหรือปรับจูนความรู้สึกตัวเองแล้วก็เราก็จะก้าวเข้าสู่พลังงานชีวิตแบบใหม่อีกครั้งหนึ่งงั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพฤษภานี้ชาววันศุกร์เป็นยังไงกันบ้างนะล้างไพ่ก่อน เรามาดูพื้นดวงสิบใบแรกสำหรับชาววันศุกร์นะคะในเดือนพฤษภาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีอะไรที่ไพ่จะบอกบ้างนะตั้งจิตเป็นสมาธิดีๆเราจะหยิบไพ่สิบใบนะคะ ราชินีถือดาบค่ะอย่างที่บอกนะมีภาวะของคำว่าเอางานเอาการขึ้นมาเนาะในช่วงนี้พอพฤษภาปุ๊บก็จะรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นลงมือจัดการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนมีภาวะความเป็นผู้นำนะคะเด็กถือถ้วยค่ะแต่ว่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบโฟกัสด้วยความสุขเหมือนกับว่ามันเหนื่อยก็จริงนะมันลุยก็จริงนะแต่จะทำด้วยความสุขความสบายใจอัศวินไม้เท้าค่ะงานจะเยอะขึ้นมีหลายเรื่องต้องทำและมีเรื่องต้องจัดการแต่ว่าตัวไพ่ขึ้นเป็นลักษณะของการทะยานไปข้างหน้ามีโอกาสในการเจริญเติบโตทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนเราสามารถบริหารจัดการชีวิตเราให้เราแบบสบายใจแล้วก็มีความสุขและช่วงนี้ทำงานเร็วอ่านะคะ The Fool ค่ะจะมีโชคจะมีโชคจากเด็กจะมีโชคจากบริวารนะคะหรือว่าตัวดวงตัวไพ่จะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวที่ไหนไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลักษณะแบบนี้นะพลังงานไพ่ขึ้นแต่ว่าจะเป็นอะไรที่มันเหมือนกับว่าไปแล้วทำให้เรารู้สึกมีแรงฮึกเหิมมีไอเดียมีพลังงานมีความสุขที่ดีเกิดขึ้นนะคะราชินีไม้เท้าจะมีแผนการมีการวางแผนวางแผนมีอะไรหลายหลายสิ่งหลายอย่างมีการศึกษามีการเล่าเรียนมีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากคือสิ่งที่อยู่ในหัวมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับการมองเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์เป็นเรื่องอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกขึ้นมาลุกขึ้นคุณควบคุมจัดการช่วยลักษณะของการวางแผนวางแผนหรือการคิดการลงมือทำแต่จะทำด้วยความสุขและความสบายใจมากขึ้นถามว่าโดยพลังงานก็ยังเป็นชาววันศุกร์แหละคือยังเน้นความสุขความสบายใจแต่ว่าจะเป็นความสุขความสบายใจที่เป็นเรื่องเป็นราวอ่าเหมือนกับเช่นแบบอาจจะชอบแบบฟังวิทยุอ่ะแต่ฉันก็ยังแบบเป็นคนฟังวิทยุที่ในช่วงนี้คือแบบทำไปด้วยทำงานไปด้วยฟังวิทยุไปด้วยได้อะไรลักษณะแบบนี้นะอ่าหกถ้วยค่ะสถานการณ์ชีวิตจะเริ่มดีขึ้นอืมต้องพูดแบบนี้นะชาววันศุกร์ มันจะเป็นจังหวะของการลงแรงเริ่มกลับมาลงแรงเริ่มกลับมา ทำอะไรจริงจังมากขึ้นออกไอเดียออกความคิดแล้วได้รับการตอบรับนะคะในขณะเดียวกันก็ต้องพูดว่าชีวิตกำลังจะก้าวไปสู่การเจริญเติบโตที่ดียิ่งขึ้น เด็กถือเหรียญคือต้องบอกว่าไม่ว่าคุณอยู่เบื้องหน้าหรือคุณอยู่เบื้องหลังนะมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณต้องกินให้อิ่มนอนให้หลับอยู่ให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสบายใจแล้วก็จะเป็นสถานการณ์ของการเงินที่มีโอกาสมีโชคมีลาภจากบุญจากกุศลอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาการขยับเขยื้อนอาจจะเริ่มมีความคิดในเรื่องของการอยากทำอะไรที่เป็นของของตัวเองลักษณะแบบนี้หรืออาจจะคิดในเรื่องของมีจ็อบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะราชาไม้เท้าคุณอาจจะมีการวางแผนอะไรในใจแต่จะยังไม่อาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่จะลงมือทำในตอนนี้อาจจะเป็นอีกสักปลายปีหรือสักปีหน้าหรืออาจจะแบบเป็นการสะสมประสบการณ์การเรียนรู้อะไรพวกนี้ลักษณะแบบนี้คืออย่างที่บอกไงมันมันเหมือนกับเริ่มคิดอะไรที่แบบเป็นเรื่องของตัวเองมากขึ้นในขณะเดียวกันอาจจะต้องแบบเหมือนไปทำอะไรที่แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะเป็นการวางแผนวางแผนเป็นการจัดการเป็นการผลักดันเป็นแรงสนับสนุนอ่าเจ็ดดาบแต่ระวังปัญหาสุขภาพนิดนึงนะคือถ้ามองอ่ะหมอคิดว่าเรื่องขาอ่าเรื่องขาจะกลับมาด้วยนะคะแล้วก็ตัวดวงตัวไพ่อาจจะต้องเปลี่ยนรองเท้านะแล้วก็เอ่อพลังงานเขาบอกว่าเหมือนกับ จะมีในเรื่องของการที่แบบ ไม่ค่อยอยู่ติดบ้าน <laughs> ในช่วงเดือนพฤษภาอาจจะเหมือนแบบอยากไปพักผ่อนอยากไป แบบปรับใจรีแลกซ์สบายกายสบายใจอาจจะเป็นการเดินทางไปเช้าเย็นกลับไปกราบสักการะไปทำบุญไปอะไรพวกนี้ดีค่ะแล้วจะกลับมาจะมีโชคสิบถ้วยเขาบอกว่าจะเป็นเดือนที่ มีความสุขคือพลังงานชีวิตอะของชาววันศุกร์เป็นพลังงานการปรับเปลี่ยนแต่เป็นพลังงานการปรับเปลี่ยนเพื่อเหมือนกับให้มาแบบวางให้มาเหมือนกับตั้งหลักตั้งหลักกับตัวเองแล้วก็ค่อยๆขยับขยายมีเรื่องของการทำนู่นทำนี่ทำนั่นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่เป็นเหมือนกับมีการพักใจด้วยมีการพักร่างด้วยมีการเหมือนกับว่าทำให้เราเกิดความรู้สึกของความแบบความเป็นครอบครัวความความกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังทำงานนะแต่มันจะเหมือนกับใช้งานในการที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรใช้งานทำให้เรารู้สึกสนุกไปกับการทำงานการใช้ชีวิตและการมีความสุขมากขึ้นต้องบอกว่าเป็นเดือนที่มีทั้งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดอารมณ์ พื้นฐานชีวิตแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราแบบเกิดแรงบันดาลใจหลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะในขณะเดียวกันต้องบอกเป็นเดือนที่มีโชคอ่าจะเป็นเดือนที่มีโชคได้โชคจากบริวารได้โชคจากเด็กได้โชคจากน้องหมาน้องแมวอะไรพวกนี้คือได้แบบเป็นโชคเล็กๆน้อยๆนะเป็นโชคที่เราแบบเหมือนแบบเออแบบได้มาค่าขนมค่าอยากไปไหว้พระค่าอยากไปทำบุญอะไรเงี้ยหรือถ้าในช่วงนี้ชาววันศุกร์อยากไปไหว้พระอยากไปทำบุญอยากข้ามน้ำข้ามทะเลอยากข้ามภูเขาอยากขึ้นที่สูงอะไรเงี้ยอาจจะได้โชคจะมีโอกาสนะคะเดี๋ยวเรามาดูการงานกันดีกว่านะเพราะการงานค่อนข้างโดดเด่นนะการเงินเป็นไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาเลือกดูกันเลยนะอ่ะชาววันศุกร์ เรามาดูการงานของชาววันศุกร์กันค่ะ เป็นไงบ้างนะการงาน สองดาบ สามไม้เท้าหนึ่งไม้เท้า Temperance แล้วก็เจ็ดถ้วยอันดับแรกเลยค่ะเอ่อเรื่องการเจรจาค่อนข้างโดดเด่นแต่ว่าการเจรจาเนี่ยอาจจะต้องใช้ใช้เวลามีการปรับเปลี่ยนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรื่องเอกสารสัญญาชาววันศุกร์ต้องระมัดระวังนะเรื่องเอกสารสัญญาการนัดวันนัดรายละเอียดบิลไวใบวางบิลอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะรวมถึงอาจจะเป็นในช่วงจังหวะถ้าต้องดีลงานอะไรที่มันเหมือนมีเรื่องการประสานงานกลับไป center ศูนย์กลางอะไรพวกนี้คุณอาจจะเจอแบบคนแวะเวียนมารับโทรศัพท์แวะเวียนคนมารับเรื่องอะไรประเภทนี้อาจจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะต้องติดต่อหลายทีนะคะแต่ว่าถ้ามองจากภาพรวมแล้วค่ะเขาบอกว่าเรื่องการงานอ่ะมีการขยับขยายมีการเติบโตแต่ว่าให้เรามาระวังในเรื่องของการเจรจาคำว่าระมัดระวังเรื่องของการเจรจาเนี่ยค่ะคือหนึ่งเรื่องของการสื่อสารนะคะเลยว่าอาจจะต้องมีเพื่อให้ได้งานต้องยอมปรับยอมถอยนะคะหรือลักษณะของการที่เรียกว่ายอมแบบอ่าค่อยเขาเรียกว่าอะไรค่อยๆตะล่อมค่อยๆคุยค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะมีการคุยกันหลายรอบปรับเปลี่ยนสายงานพวกวิศวะสายงานสถาปัตย์สายงานออกแบบสายงานที่ชอบความสวยความงามสายงานที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะอาจจะต้องเหมือนกับมีการปรับนิดนึงนะมีการแบบคุยกันดีๆนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการตกหล่นในเรื่องของระบบแชทอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วก็คุณน่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาในเรื่องของการทำงานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องบำรุงตัวเองนิดนึงดูแลตัวเองให้ให้ดีนิดนึงแล้วก็ใครที่กำลังมีความคิดในเรื่องของการปรับโต๊ะปรับที่นั่ง จัดโต๊ะใหม่ทำใหม่ทำไปเลยค่ะส่วนใครที่มีสัมภาษณ์หรือว่าในเรื่องของการที่คิดว่าอยากจะขยับขยายการหางานใหม่ต้องพูดก่อนค่ะเรื่องสัมภาษณ์มีโอกาสที่คุณจะสัมภาษณ์แล้วเข้าตานะคะเพียงแต่ว่าการสัมภาษณ์แล้วเข้าตาเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเนื้อหางานผลประโยชน์หรือว่าอะไรที่คุณจะได้รับและเกิดการเปรียบเทียบอันนี้ต้องระวังนะเรื่องของการสัมภาษณ์ส่วนใครที่คิดจะหางานใหม่ในช่วงนี้ตอบว่ามีโอกาสค่ะแต่ว่าไพ่ยังขึ้นบอกว่ามันอาจจะได้ที่ที่แบบเขาบอกว่าเหมือนหนีเสือป่าจระเข้หรือบางทีอาจจะเหมือนกับว่าต้องแบบเจรจาให้ดีๆดูให้ดีแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึงอันนี้เป็นไพ่ที่เขาฝากบอกชาววันศุกร์นะคะแล้วมาดูการเงินกันชาววันศุกร์เป็นไงบ้าง การเงินชาววันศุกร์ ราชินีไม้เท้ายังต้องคุณควบคุมจัดการดูแลให้ดีบริหารจัดการให้ดีนะอัศวินถือถ้วยแม้จะมีช่องทางมีโอกาสอะไรเข้ามายังต้องดูนะคะห้าไม้เท้าสองไม้เท้าแล้วก็เจ็ดเหรียญโอ้โหอันนี้เตือนเรื่องเกี่ยวกับใครที่เป็นสายทำออเดอร์รับออเดอร์หรือการติดต่อประสานงานกับผู้คนมันไพ่มันอิงกับพื้นดวงเมื่อกี้ในเรื่องการการงานว่าระวังเรื่องเอกสารการเจรจาอันนี้ขึ้นชัดเจนมากเลยค่ะเรื่องของการแบบถามว่าการเงินดีไหมตอบว่าการเงินอ่ะมีโอกาสในการต่อยอดมีโอกาสจะได้เงินจากการลงมือทำมีโอกาสได้เงินจากการปรับเปลี่ยนหรือว่าจังหวะชีวิตของคุณในช่วงนี้ที่บอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนมีการปรับตัวให้ลงตัวทีนี้ตัวดวงเขาขึ้นมาบอกว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกเรื่องกวนใจมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะแต่มันเป็นเรื่องของการปรับในช่วงที่คุณปรับคุณอาจจะแบบยกตัวอย่างบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาตัดแว่นทะเลาะคอนแทคเลนอะไรพวกนี้หรือแบบอยู่ๆก็มึนหัวเป็นไมเกรนอะไรพวกนี้แล้วมันอาจจะเหมือนท้าตาลายหรือบางทีช่วงนี้แบบอ่านแชทแล้วตกหล่นอะไรพวกนี้ให้ระมัดระวังมันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกมันจะทำให้หนึ่งเหมือนกับว่าคุยอะไรกับคุยอะไรค้างไว้เมื่อกี้แล้วจะต่อยอดไปยังไงต่อเท่านั้นเองอันนี้คือต้องระมัดระวังขอเช็คสุขภาพนิดนึงนะอ่ะ แต่ถามว่าการเงินดีไหมหมอว่าดีโดยเฉพาะใครที่กำลังจะเริ่มต้นอะไรเกี่ยวกับออนไลน์ถือว่าดีมากๆนะเพียงแต่ว่าระหว่างที่ทำอ่ะมันจะมีการทำไปปรับไปเหมือนเจอปัญหาเพราะฉะนั้นมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่แบบว่าโหยแบบมีเหลือเป็นกอบเป็นกำอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าโอเคก็ได้อยู่แต่เหมือนกับว่าต้องค่อยๆพัฒนาต่อไปนะคะจะจะเริ่มดีจริงๆอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นเดือนสิงหานะโอเค อ่ะเรามาดูเรื่องสุขภาพนะ ชาววันศุกร์ อ่ะอยากออกมา ราชาถือถ้วย เจ็ดถ้วยอ๋อ ห้าไม้เท้า หนึ่งดาบสามเหรียญเรื่องสุขภาพอะมันจะเป็นเป็นหายหายหายเป็นเป็นส่วนหนึ่งมีมาจากสุขภาพทางใจด้วยสุขภาพทางใจตรงนี้เช่นอะไรคือเหมือนบางทีมันจะมีภาวะอะไรบางอย่างในใจที่แบบอาจจะรู้สึกแบบเออเฮ้ย ต้องตั้งสติอ่ะเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกอ่าต้องตั้งสตินะโอเคอย่างนี้นะมันเหมือนกับเป็นแบบจังหวะบางจังหวะที่เหมือนมีการปรับเปลี่ยนการตัดสินใจเขาบอกมันเป็นช่วงจังหวะของการลุกขึ้นมา บางบางคนอ่ะอาจจะเหมือนอย่างที่บอกว่ามีเรื่องให้ต้องปรับตัวมีเรื่องให้ต้องคิดมีเรื่องให้ต้องจัดการแล้วอาจจะเหมือนกับมีบางอย่างจบไปแล้วก็เตรียมพร้อมเริ่มต้นสิ่งใหม่มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าไอ้ช่วงจังหวะที่เราจะเริ่มต้นขึ้นมาทำเนี่ยแหละหรือจังหวะที่เราจะลุกขึ้นนั่นแหละมันอาจจะเหมือนกับสู้กับทะเลอารมณ์เช่นอยากพักสักอาทิตย์หนึ่งอยากพักสักเจ็ดวันอยากพักไปพักเลยอ่ะถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกคุณอยากพักอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่กับตัวเองมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากทำอะไรตอนนี้ พักแต่ให้แค่เจ็ดวันนะห้ามเกินจากนี้แล้วก็ต้องตัวดวงตัวไพ่บอกในช่วงที่พักคือต้องพักจริงๆนะไม่ใช่พักไปคิดไปนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประเด็นที่สองในเรื่องของสุขภาพอ่ะคือถ้าเกิดว่าตัวคุณอ่ะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วอ่ะอันนี้โดยเฉพาะคนที่มีความดันคนที่เป็นเกี่ยวกับพวกแบบเอ่อไขมันคอเลสเตอรอลนะคะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลักษณะเหมือนกับโรคเก่าโรคเดิมไมกงไมเกรนอ่ะเอออันนี้ต้องกลับมาดูแลตัวเองชัดเนี่ยนิดนึงอันนี้ต้องบอกเลยเพราะว่ามันเหมือนกับมันมันมีเรื่องมันมีหลายๆเรื่องไงมันมีเรื่องให้คิดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องแย่แต่มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับคล้ายๆว่าแบบเป็นภาวะที่มันอยู่ในใจอ่าอินต้องร้องเพลงว่าอยู่ภายในจะเป็นหมื่นล้านคำอะไรเงี้ยบางทีอันบางอย่างอาจจะพูดกับใครไม่ได้หรือบอกกับใครไม่ได้หรือบางทีแบบเออมันเป็นเรื่องภาวะที่เรียกว่ามันต้องหลุดได้ด้วยตัวเองอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องของสุขภาพทางใจมากกว่าทีนี้เขาบอกว่ามันก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพอมีรายได้มีช่องทางการเงินมีโชคหรือว่ามีอะไรเข้ามาที่ทำให้รู้สึกเหมือนมันมากระทุ้งมาทุบปึ้งแล้วบอกเฮ้ยชาววันศุกร์ต้องมีสตินะหรือไอ้ชาววันศุกร์ไอ้สิ่งที่เสียไปมันได้คืนกลับมานะหรือไอ้ชาววันศุกร์ปัญหาที่เจอมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะทุกอย่างผ่านไปได้มันถึงจะมีแรงฮึดอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกแบบว่าเหนื่อยต้องพัก อ่าต้องพักต้องดูแลแต่ว่าต้องบอกตัวเองว่าเราจะไม่จมไปอยู่กับทะเลอารมณ์ในตรงนั้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านได้โอเคปะส่วนเรื่องสุขภาพดูแลตัวเองแต่วันนี้ซะนะโดยเฉพาะใครที่บอกว่าเป็นความดันนอนไม่พอไมเกรนขึ้นหรือบางทีแบบใช้สายตาเยอะอะไรพวกนี้คือมันเหมือนกับว่าในเดือนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเราอ่ะจะมีเรื่องความหลุดในเรื่องงานจะมีความหลุดในเรื่องเอกสารจะมีความหลุดในเรื่องการเจรจาเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติเพราะฉะนั้นต้องพยายามยาหงยาหอมยาดมยาลมยาหม่องต้องเข้าอ่าหรือว่าถ้าให้ดีสุดก็คือดูแลตัวเองนั่นแหละนะคะอ่าเรามาดู ความรักของชาววันศุกร์นิดนึง ราชินีไม้เท้า แปดเหรียญ The Empress ราชาไม้เท้า แล้วก็สี่เหรียญ เอ่อ อันดับแรกชาววันศุกร์อ่ะ ความรักนะ คุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมารักตัวเอง กลับมาทบทวนตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ กลับมากินอิ่มนอนหลับใส่ใจตัวเองมากขึ้น อันดับที่สองคือ คุณจะมีแรงในการดูแลใจคนข้างๆ หรือแบบว่าให้ความรู้สึกที่เรียกว่าความเป็นครอบครัว หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการร่วมทุกข์ร่วมสุข หรือมีอะไรที่มันเป็นโมเมนต์ที่เราต้องจับมือกันและผ่านกันไปให้ได้ เป็นพลังงานของกำลังใจ จะบอกว่าแล้วก็จะมีพลังงานความรักที่บอกว่าโอ้โหดีอ่ะ เขาบอกว่าเป็นเป็นเดือนที่ชาววันศุกร์อ่ะได้รับกำลังใจ ได้รับแบบเหมือนแล้วก็ตัวเองอ่ะจะมีแรงฮึดหรือมีความเข้มแข็งอ่ะแม้ว่าเราจะมีอะไรโหว่งๆในใจหรือเราอาจจะรู้สึกยังไม่แข็งแรงมากมายแต่ว่าถ้าถ้ามันสมมติว่าเออ เฮ้ยถ้าแฟนเราหรือคนข้างๆเราภรรยาเราแบบมีอะไรเงี้ยเหมือนเราต้องมียืนหยัดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆแบบหล่อหลอมหรือค่อยๆแบบรักษาใจกันไปอันนี้พลังงานความรักดีมากนะคือมีพลังแห่งการเยียวยาโดยเฉพาะใครที่แบบว่ามีแฟนเป็นคนวันอาทิตย์เอ่อมีแฟนเป็นคนวันพฤหัสมีแฟนเป็นคนวันพุธพุธกลางวันพุธกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะลักษณะแบบเนี้ยมีแฟนเป็นคนจริงๆถ้าถ้าถ้ามองอย่างนี้นะต้องบอกว่าเป็นคนวันศุกร์ด้วยกันด้วยก็ได้อ่าลักษณะแบบนี้เลยค่ะคือจะรู้สึกว่าแบบมันเออมันจะมีอะไรที่แบบมีโมเมนต์ที่แบบเข้ามาแบบช่วยกันจัดการหรือแบบว่าตัดสินใจร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วมีการประคับประคองความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอาจจะมีเวลาไปกินข้าวด้วยกันมีเวลาแบบเอ่อในการที่แบบพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วก็จะบอกว่าอย่างหนึ่งว่า ชาววันศุกร์ทั้งชายและหญิงมีเสน่ห์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้โดยเฉพาะสุภาพสตรีชาววันศุกร์ในช่วงนี้จะรู้สึกเหมือนกับว่าเปล่งประกาย <laughs> ในในคลิปลุคที่แบบว่าดูเป็นแบบผู้หญิงที่แบบว่าแบบใครอยู่ใกล้แล้วอบอุ่นส่วนผู้ชายชาววันศุกร์ก็จะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกถึงได้รับถึงถึงพลังของความแบบการชี้นำการปกป้องหรือการดูแลอ่ะโหดีค่ะดีค่ะถามว่ามีโอกาสในการได้พบได้เจอเจอใครไหมมีค่ะมีนะแต่ว่าตัวดวงตัวไพ่เขาจะ อันนี้ชุดนี้เน้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ของคนที่เป็นครอบครัวหรือความสัมพันธ์ของคนที่เป็นลักษณะของคนที่ยังไม่เปิดใจรับใครเลยฉันอยากอยู่ตัวด้วยตัวคนเองถามว่ามีโอกาสได้เจอเจอคนใหม่ไหม พลังของไพ่อะเป็นลักษณะเหมือนอาการที่เรียกว่ามันตอกย้ำอยู่กับสิ่งที่อยู่มีอยู่แล้วแล้วสิ่งที่เป็นอยู่อย่างเดิมมากกว่าโอเคชาววันศุกร์เรามาดูการมูเตลูของคุณกันอ่า มูเตลูอะไรถึงปังดีจ๊ะ ราชินีถือดาบ ราชาถือถ้วย อัศวินถือเหรียญ สิบเหรียญแปดดาบ อันดับแรกเลยมูมูตัวมูมูตัวเองก่อนให้ตัวเองสบายกายสบายใจ อันดับที่สองอาจจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรหรืออาจจะไปไหว้หลวงพ่อฤาษีนะคะ หรือว่าอาจจะไปวัดที่อยู่ริมน้ำหลวงพ่อโสธรก็ได้ หรืออาจจะไปไหว้เทพเจ้าสายจีนก็ได้นะคะ แล้วก็หรือไม่คือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนั่นแหละนะอาจจะเป็นไหว้พระพิฆเนศไหว้พระพรหมหรืออะไรพวกนี้แต่จะบอกว่าถ้าถามว่ามูเตลูตัวเองยังไง มูเตลูยังไงต้องพูดแบบนี้กันนะคือมูเตลูตัวเองให้มีพลังให้มีกำลังไม่ว่าจะเจออะไรก็แต่พยายามปลดล็อกตัวเองให้ได้จากสถานการณ์ในตรงนั้น เพราะว่าในดวงอ่ะมันจะมีการทิศทางการขยับขยายในเรื่องของตัวการเงิน หรือในเรื่องของความคิดเรื่องของไอเดียเรื่องของการลงทุนเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องเน้นความสบายกายสบายใจ แล้วก็ที่สำคัญคือเหมือนกับพละกำลังในการที่แบบคิดแล้วก็ลงมือทำแต่จริงๆพลังงานไพ่ขึ้นว่า ไม่ต้องไปมูอะไรที่ไหนหรอกมูที่บ้านมูที่บ้านในห้องพระคืออาจจะเป็นเรื่องของการกลับมาทำสมาธิหรือเรื่องของการสวดมนต์ลักษณะแบบนี้นะคือจะดีแล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากเดินทางอยากออกข้างนอกเพราะในพื้นดวงบอกว่ามันจะมีแบบอยากออกไปข้างนอกบ้างอยากออกไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไปหาไปวัดที่เรารู้สึกแบบสบายใจไปหาพระไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปไหว้พระทำบุญที่เรารู้สึกเราสบายใจเรามีความสุขจริงๆไม่ต้องมูตามดวงก็ได้ค่ะว่าเป็นวัดริมน้ำหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องเอาที่คุณรู้สึกว่าคุณไปแล้วคุณสบายใจรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าไปแล้วมันทำให้เรามีแรงมีความฮึกเหิมไปแล้วสบายกายสบายใจเพื่อให้ปลดล็อกตัวเองแล้วกลับมาดำเนินชีวิตของคุณได้ตามปกติแต่ประเด็นสำคัญที่สุดเลยอะหมอขอบอกชาววันศุกร์อย่างหนึ่งคือ อะไรที่มันอยู่ในใจนะคุณเป็นคนที่เป็นดวงเป็นวันที่ไม่ค่อยพูดแต่แบบทุกอย่างอะหัวใจอะเป็นตัวหล่อเลี้ยงกินอิ่มนอนหลับไหมอยู่ที่หัวใจเลยบางทีบางเรื่องนะ ทิ้งมันไปเถอะตามวาระเวลาแล้วก็บางเรื่องอะคุณไม่ต้องกังวลที่ผ่านมาอยู่มาได้ยังไงอะคุณก็ยังประคับประคองชีวิตของคุณไปได้หรือยังมีคน support ยังมีคนดูแลสำคัญที่สุดอะเขาอยากเห็นคุณมีความสุขจากข้างในแล้วก็ตัวดวงของคุณนะต้องบอกว่าความสุขอะของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะมุมมองความสุขของแต่ละคนก็คนละแบบกันเพราะฉะนั้นแต่ท้ายสุดสิ่งหนึ่งอะค่ะของชาววันศุกร์ที่หมอที่ไพ่เขาขึ้นมาบอกแล้วที่หมอมองว่ามันทำรู้สึกว่าจริงๆคุณมีความสุขถ้าคุณใจคุณมีความสุขแล้วคุณเห็นคนที่อยู่ข้างๆคุณมีความสุขด้วยคุณจะยิ่งรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดต้องตั้งหลักที่ตัวเองกินให้อิ่มนอนให้หลับกลับมาเข้มแข็งกลับมา ทำใจให้สบายอยู่ให้แข็งแรงแล้วเราจะทำอะไรก็แต่เนี่ยเราเป็นคนวันศุกร์ไปได้ทั้ง backup และเป็นทั้งผู้นำโอเคปะเพราะฉะนั้นน่ะถ้า backup แล้วถ้าเป็น backup เป็น backup ที่แข็งแรงเป็นผู้นำเป็นผู้นำที่แข็งแรงมันจะทำให้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบ รอบข้างตัวเราที่อาศัยพลังของชาววันศุกร์มีแรงขับเคลื่อนที่ดีด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องชาร์จแบตตัวเองให้แข็งแรงก่อนนะคะเพราะฉะนั้นมีอะไรอ่ะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้รักษาปัญหาสุขภาพของตัวเองเรื่องความดันกับไมเกรนเท่านั้นแหละแล้วเดี๋ยวที่เหลือชาววันศุกร์จัดการได้ถ้าต้องเดินทางนะคะร้อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถเข้าที่เย็นอะไรพวกนี้อย่าลืมพกแบบผ้ายงผ้าเย็นหรือแบบ เอ่อร่มร่มหมวกเหมิกนะตอนนี้เราอาจจะไม่ได้แบบ ทนทานต่ออากาศที่เราเผชิญในบนโลกนี้ได้นะเราก็ต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งฝากไว้ค่ะจะได้ไม่ป่วยเนาะเป็นกำลังใจให้ชาววันศุกร์นะคะแล้วก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการมีโชคและเป็นเดือนที่ทำให้เราเอ่อเหมือนมีเขาเรียกอะไรนะเอ่อเสด็จน้ำจากสิ่งที่เรากำลังคิดกำลังทำแล้วก็ตั้งหลักได้ค่ะขอให้เป็นเดือนแห่งการเกิดดอกออกผลนะคะเราพบกันในคลิปหน้ากับอิ่มอุ่นพยากรณ์ค่ะพฤษภาคมนี้เราจะมาส่งพลังให้ชาววันศุกร์อีกเต็มเพียบนะคะเพราะฉะนั้นกดติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะและถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ